สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ คืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ในโพธิ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ สมมุตินะครับว่าถ้าเกิดลุงศาลตัดสินแล้วว่ายกฟ้องคดีนี้สมมุตินะครับ แล้ว FC ดูศาลตัดสินยกฟ้องลุงกับป้าเรื่องนี้ พยานหลักฐานไม่เพียงพอหรืออะไรก็ตาม และโควิดซาหรือมียารักษาโควิดแบบเหมือนไข้หวัดทั่วไป ใครติดโควิดก็รักษาวันสองวันหายงี้ สิ่งที่จะตามมาก็คืออะไร ลุงกับป้าได้ FC เพิ่มขึ้น จากคนที่เขาสงสัยลุง จากคนที่เขาเกลียด เขาไม่ชอบ เขาก็ต้องยอมรับในคำตัดสิน ว่าไม่ใช่ลุงนะ จากที่เขาเกลียด ก็กลายเป็นรัก ว่าลุงโดนใส่ร้ายป้ายสี ทุกคนก็เห็นใจ และทีนี้ล่ะ ไม่ว่างานโฆษณา งานร้องเพลง งานถ่ายละคร ถ่ายแบบ ถ่ายอะไรก็ตาม จะหลั่งไหลเข้ามาหาลุง แต่โควิดต้องหายก่อนนะ ถ้างานติดต่อมาก็ยังรับไม่ได้นะ สิ่งที่จะตามมาก็คือ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย โควิดไม่มีแล้ว สิ่งที่จะตามมาก็คืองานนะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์ของเราก็จะได้ติดตามลุงไปได้ทุกงาน จะได้คอนเทนต์กันบานเลยนะครับ คอนเทนต์นี่หลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องเลย ฝนตกน้ำท่วม หน้าหนาวหน้าร้อน ลุงก็จะพาพี่น้องยูทูบเบอร์ของเราน่ะ ไปบริจาคแจกตรงนี้ตรงนั้นเรื่อยๆ คอนเทนต์มีตลอดทั้งปีทั้งชาติ จนกว่าจะแก่จะเฒ่ากันไปข้างหนึ่ง นั่นแหละคือแผนครั้งหน้า ถ้าเกิดว่าลุงพ้นมลทินศาลตัดสินสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ เรียบร้อยแล้ว โควิดซา งานโฆษณา งานถ่ายละคร งานรีวิวสินค้า งานร้องเพลง เวทีมาเยอะแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีโควิดลุงก็รับงานทั่วไป ความคืบหน้าล่าสุด จากทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ มีน้องมิ้น น้องแชมป์ได้ขออนุญาตลุงกับป้า เพื่อทำฝาบ้านให้ ได้ไปจ้างช่างที่อยู่บ้านกกตูม ช่างก็เป็นเพื่อนของป้าแตนกับลุงเอง เราเป็นเพื่อนรักกัน รู้จักมักคุ้นกัน ได้ผลประโยชน์ตรงนั้นด้วย ก็คือค่าช่าง คือค่าจ้างรับเหมาทำ ได้พูดคุยกับน้องมิ้น น้องแชมป์จนทำฝาบ้าน ห้องน้ำให้ด้วย ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรหรืออะไร ทำอะไรนั้นน้องมิ้นน้องแชมป์เขาจะสอบถามลุงกับป้าตลอดไม่ว่าจะทำตรงนั้น แบบนี้ ทำตรงนี้อย่างนั้น ลุงกับป้าว่ายังไงสีบ้านเอาสีอะไรน้องเขาจะเป็นคนที่ดีมาก คอยดูแลลุงกับป้าเรื่องที่พักตอนที่เรานั้นต้องทำฝาบ้าน เราไม่มีที่พัก ดูแลเรื่องที่พักให้เราด้วย หลังจากที่ทำบ้านเสร็จแล้วน้องเขาได้แจ้งว่าหมดเงินไปทั้งหมด 300,000 บาท พอลุงกับป้ามีงานโชว์ตัว งานร้านอาหารต่างๆพรีเซนเตอร์ชามาดี้พีช ตอนนั้นก็เป็นการทำสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ระยะยาว 6 เดือนในวงเงิน 300,000 บาทลุงก็ได้มีสัญญากับมาดี้พีช 6 เดือนก็เก็บเงินจำนวนนั้นไว้ แล้วก็มาร้องเพลงคู่กับจินตลาพูนลาภ ในงานไหว้สาพญาเต่างอยในปี 63 เป็นปีที่ทุกคนรู้จักลุงพลป้าแตนมากขึ้น ได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตกับหญิงลี ได้อัดเพลงทำเพลง featuring เลียนแบบเพลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพลงของมนแคนแก่นคูนสัญญาน้ำตาแม่ เพลงของปูพงศิษฐ์คัมภีร์ได้มีโอกาสบันทึกเสียงอีกหลายๆเพลง เพลงเต่างอย น้ำตาย้อยโปก สาวกกอกมีอีกหลายบทเพลงที่ลุงได้มีโอกาสร้องเพลง ขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นในครอบครัวทำให้ลุงกับป้าเป็นที่รู้จัก จากการได้ออกงานต่างๆ ได้เงินหลายแสนบาทแต่ลุงก็ได้นำไปมอบคืนให้กับน้องมิ้นน้องแชมป์เท่ากับ 300,000 เรียบร้อย โดยที่ลุงกับป้าก็ไม่ได้ให้ค่าดอกเบี้ยน้องเขาเป็นสิ่งที่ลุงกับป้าไม่เคยลืม ลุงกับป้าคิดถึงน้องทั้งคู่ไม่ว่าจะอยู่คนละที่ณตอนนี้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube พี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่พี่ดอนได้พูดเลยว่า ก็จะเปิดบริษัทเหมือนกันแต่บริษัทแป้งนะฮ่าฮ่าฮ่า จำหน่ายแป้งเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะบอกให้ไปเปิดที่นาจัดหนักเขาหน่อย ถ้าผมจัดหนักเดี๋ยวเขาจะกระอัก เขาบอกว่าถ้าอยากรู้ข้อมูลจริงน่ะให้ไปอยู่ฟังเขาไลฟ์ แล้วจะไปฟังยังไงล่ะ ถ้าไม่รู้ข้อมูลโอ้โห พูดมาได้ ว่าถ้าอยากรู้ข้อมูลให้ไปฟังเขาก็เพราะอย่างนั้นแหละถึงได้ใจถึงแบบว่าไม่จบสักทีพูดได้ทุกวันแต่พูดได้แค่ลุงกับป้าแค่นั้นแหละ ลองมาพูดใส่ผมดิ ลองมาเล่นกับผมดูบ้างดิ ทำไมไม่เล่นกับผมบ้างล่ะ หนุ่มนอนนา มาเล่นกับผมบ้าง ไม่ต้องไปเล่นกับลุงกับป้าให้มากนัก เอาแบบเอาให้สนุกเลยถ้าเล่นกับผมน่ะเข้าใจเปล่า ไม่ต้องมาอิจฉาเยอะ ถ้าอยากเปิดบริษัทก็เปิดได้เลย บอกว่า น่าจะพออะไร บอกให้ลุงพอรายได้แค่นี้ให้พอแล้วที่ตัวเองทำทำไมไม่พอน่ะ จะสร้างเรือนจำไปถึงไหน จะเอาไปพักกี่คนน้อ จะเอานักโทษไปพักกี่คนเรือนจำที่นาใหญ่จริงๆนะสักวันอาจจะถ่ายให้ดูสร้างเท่าไหร่ล่ะก็เห็นพูดอะไรล่ะ ตั้งแต่บอกว่าเดี๋ยวขึ้นคอนเทนต์ ธรรมะสอนใจ เห็นอยู่นะไม่รู้ช่องไหนน่ะ แต่ว่าน่ะธรรมะยังไงล่ะ ธรรมะอิจฉาเหรอเหมือนบอกว่า ไม่สวดมนต์เหมือนกับว่า จะไปรอ แอบไปมองแอบไปส่องดูอยู่ตลอด รู้ได้ทุกอย่าง ผมน่ะก็งึดเหมือนกันรู้ได้ยังไงทุกอย่างว่าลุงทำอะไรลุงเป็นยังไงลุงทำอะไรที่ไหนไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ จะเลิกสักทีน่ะแบบว่าให้ลุงอยู่สบายๆ ใจสักครั้งนะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ป้าแตนได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้ คงจะคุยเรื่องอีกยาวทำไมถึงคุยยาวจริงๆน่ะก็ไม่มีใครสอนได้หรอกพ่อแม่ก็สอนไม่ได้ เผื่อป้าจะสอนได้ในบางเรื่องไม่ได้ก้าวก่ายกันมากเพราะว่าถ้าเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยเราสอนอะไรเขาไม่ได้มาก แต่ถ้าเป็นลูกก็สอนได้อยู่แต่บางกรณีน่ะที่มาพัวพันกับเราจริงๆน่ะเขาพัวพันมาตลอดก็ปล่อยให้เขาพูดไป อาจจะเรียกว่าแทบจะไม่มีเรื่องจะพูด ก็วนไปวนมา เมื่อเช้านี้ก็ วนเกี่ยวกับเรื่อง การทำงานการตั้งบริษัทพูดวนไปวนมาเขาเรียกว่าอะไรเรื่องตัวเองไม่ได้เรื่องก็เลยมาสอดในเรื่องของคนอื่น จะบอก แบบนี้นะ บางทีน่ะ เขาก็ไม่เข้าใจ มั่วนิ่มให้กับ FC ประมาณว่าการจะจัดตั้งบริษัทหรือการจะทำงานอะไรก็ตามมันจะต้องเริ่มจากตรงไหน ต้องทำยังไงต้องอะไรต่างๆมากมายคนที่อยู่รอบข้างรอบตัวเขาพูดประมาณนี้ ป้าน่ะทันฟังตอนที่เขาพูดถึงแบรนด์ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เข้ามา จะบอกให้น้องรู้แบบนี้ รู้แล้วเข้าใจนะแต่ ก็นะ ก็อย่างว่าน่ะถ้าไม่เข้าใจเขาเรียกว่าคนมึนเขาบอกว่าป้าน่ะเริ่มทำอะไรแบบ โตมาเลยไง ไม่ทำอะไรเล็กๆมาก่อนน่ะป้าเริ่มจากการเป็นพนักงานโรงงานมากี่ปีเราเรียนรู้ในเรื่องของการเป็นลูกน้อง การทำงานเป็นระบบการทำงานเป็นเวลามากกว่า10 ปีแล้ว ซึ่งคนที่พูดเนี่ยไม่เคยได้ลองรู้สึกว่าจะมีครั้งหนึ่ง ภาพที่ป้าพาไปสมัครงานน่ะ ได้ชุดมาเรียบร้อยเป็นโรงงานชื่อดังบางทีก็เห็น เหล็กเห็นอะไรก็ถอย บางโรงงานได้ชุดมาแล้วก็ไม่ไปเขาเรียกว่าใจไม่สู้ตั้งแต่แรก สมัครงานต่างๆป้าพาไป